คลิปนี้จะเอาวิธีต่อชายเสื้อเชิ้ตที่โค้งๆมาให้เพื่อนๆดูนะ ชายเสื้อเชิ้ตเนี่ยที่มันโค้งเว้ามากเกินไปเวลาใส่ก็ลึกเนาะ ใส่แล้วก็จะทำให้ชายเนี่ยมันลึกสูงขึ้น ลูกค้าก็ ให้เอามา เสริมผ้าเพื่อให้ชายเป็นแบบตรงนิดหน่อยนะคะ ก็ไม่ถึงกับตรงเป๊ะนะ
คนที่ใส่กุญแจมือเนี่ยเขาเป็นคนร้ายหรือเปล่า
ลูกค้าเอาผ้ามาให้เนาะ ตอนนี้เราก็เอา
อย่ากังวลไปเลยนะคะคุณผู้หญิง
ชายเสื้อเชิ้ตวาง แล้วก็เอา
เธอชื่ออะไรจ๊ะ
ผ้าเข้าไปรองข้างล่าง ขีดขีดขีดติ๊กไว้ แล้วก็ตัดออกมานะ แล้วก็เย็บกลับด้านบนนะคะ พอเราเย็บกลับเสร็จเป็นชิ้นเรียบร้อยแล้ว เราก็เอามาวางแบบนี้ เราก็ใช้เข็มหมุดกลัดนะคะ วางให้เป็นธรรมชาตินะคะ
ลงไหมจ๊ะถ้าแม่เธอไม่ว่านะ
ในกรณีนี้ถ้าเราจะทำให้ลูกค้าเราก็ดูสีในตัวเสื้อของลูกค้า หาผ้าที่สีใดสีหนึ่งมีอยู่ในนี้ก็ได้เอามาทำนะคะ
ขอโทษนะคุณแอร์เมื่อไหร่คุณจะไปตรงที่ผมนั่ง
มันเป็นการแก้ไข
ที่จะเอาถั่วไปเสิร์ฟ
เขาเรียกว่าแทรก ชายด้านข้างของเสื้อเชิ้ต ที่มีชายโค้งเว้ามาก
วันก่อนผมอาจจะพูดกับคุณแรงไปหน่อย
ปกติถ้างานแบรนด์เนี่ยเขาก็จะมีแทรกเล็กๆเป็นชิ้นสามเหลี่ยม
เที่ยวบินนี้คงจะ
ที่ชายส่วนที่โค้งเว้าแบบนี้แหละนะ เพื่อนๆถ้าใช้เสื้อเชิ้ตอยู่ก็ไปสังเกตดูได้นะ แต่นั้นเขาเล็กนิดเดียว เพราะว่าเขาไม่ได้โค้งแล้วก็ เว้ามากขนาดนี้
ทุกอย่างมันเคลื่อนไหวเร็วมากมันทำให้ผมเมาเครื่องนะรู้ไหม
มีอะไรที่คุณควบคุมไม่ได้ด้วยเหรอเนี่ย
ขั้นตอนมันก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรหรอก
ฉันจะทำอะไรให้คุณพอใจได้
เพียงแต่ว่าอยากเอามาให้เพื่อนๆชมเฉยๆว่ามันสามารถแก้ไขได้ ทำวิธีนี้ ชิ้นที่เป็นสีดำนั้นเราใช้2ชั้นนะ2ชั้นทบเลยนะคะ เย็บกลับออกมา
แชมเปญกับมื้อค่ำไหมคะ
อ๋อคือผมทำงานอยู่นะครับขอน้ำมะเขือ
ด้านในก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ริมผ้า หากว่าเราไม่เย็บกลับเราก็โค้งก็ได้ โค้งรอบ
แช่แชมเปญไว้นะ
แต่มันก็จะดูขรุขระนิดนึง ถ้าเย็บกลับซะมันก็ ดูง่ายขึ้นนะ เสร็จแล้วเราก็จะเย็บที่เส้นด้ายเดิมของชายเสื้อเชิ้ตนะคะ
ฉันเล่าเรื่องของคุณให้เธอฟัง
เพื่อกดให้ผ้าติดกัน
สบายขึ้นนะคะ ยินดีที่ได้รู้จักนะคะ ฉันบินอย่างน้อยเดือนละครั้งไปเยี่ยมหลานที่แวนนาย
ถ้าหากว่าเพื่อนชอบคลิปของป้านารับซ่อมผ้านะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยเนาะ พี่นามีเพจด้วยนะ ชื่อเพจว่าพี่นารับซ่อมผ้านะคะ แล้วก็บริการรับซ่อมผ้าทั่วไทยด้วย ส่งกลับทางไปรษณีย์นะคะ
เฮ้ยคุณรู้ตัวไหมคะว่าคุณเป็นคนคุยสนุกมากเลย
เย็บให้ลงเส้นเดิม ตรงเป๊ะเลยนะคะ ในขณะที่เราเย็บเราจะไม่ดึงผ้าส่วนไหนเลยนะ เพราะว่าถ้าหากว่าเราดึงเนี่ยบางทีก็จะทำให้ เกิดการบิดนะ เกิดการบิดได้
รู้ไหมฉันชอบตอนคุณมีมารันน่ามากเลยเธอเก่งมาจากไหนเธอมาสอนคุณตู่มวยหน่อย
เย็บเสร็จแล้วก็จะประมาณนี้นะคะ เราก็เอามารีดอีกทีก็ได้ให้เรียบร้อยเนาะ แต่ตัวนี้พี่นาไม่ได้รีดนะคะ เนี่ย พอเราพับให้เป็นเส้นตรง ด้านข้าง มองจากด้านข้างก็จะได้ประมาณนี้นะคะ
ตอนนี้กี่โมง
เนี่ย มองจากด้านโค้งก็จะได้แบบนี้นะคะ เนี่ย ก็จะมีเท่านี้แหละ วิธีการแทรกผ้าสำหรับ เสื้อเชิ้ตที่ชายโค้งเว้ามากนะ แบบนี้จ้า